สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้พ้อกับป๋าเขิ่งเซิ้งแซบอีกแล้วครับ มื้อนี้ผมสิพามาเอาอัปเดตเป็ดน้อยที่ผมเอามาอนุบาลไว้ มันใหญ่แล้วครับนี่ ในกรง ผมจะไปปล่อยลงคอก ผมถือว่ามันใหญ่แล้ว นี่ครับ จับออกจากกรง ใหญ่แล้วครับนี่ ใส่คุ สิเอาลงไปปล่อย แต่ละตัวถือว่าใหญ่แล้วครับ ตอนนั้นผมเอาออกจากแม่ จากอันนี้มันน้อยๆ ใหญ่แล้วครับ มันตายไปแน่ เหลืออยู่ส่ำนี่แหละครับ เหลืออยู่จักตัว ตัวนี้เจ็ด แปด เก้า บางตัวมันก็ตายเนาะครับเนาะ มันบ่ได้แข็งแรงมันก็ตาย นี่สองตัวนี้มันยังน้อยอยู่ บ่ทันเอาลงไปดอก เอาอนุบาลไว้หั่นก่อน เอาแต่ตัวใหญ่นี่ครับ เจ็ดตัว นี่ เอาไปลงคอกครับ ตามมาครับ อันนี้คือคอกเป็ด คอกไก่ ที่ผมอนุบาลไว้ ผมจะเอามาลงนี่หมด แต่ว่าอันซุมตัวใหญ่มันผมก็จับออกไปไว้ทางนอกแล้วครับ คอกนี่ผมปิดไว้นี่ เอาแต่ตัวน้อย มันสิบ่ได้ไปแย่งอาหารกับตัวใหญ่ นี่ครับ นี่ คอกนี่ มีแต่ไก่แหละครับ ไก่แม่ลูกอ่อนแม่หนึ่งกับไก่น้อย ผมเอามา บ่ได้เอาออก ไก่ซุมนี้ เคยเอาออกเทื่อหนึ่งแล้วครับ มันก็เข้ามาคืน ก็สิเอาเป็ดน้อยมาลง นี่ครับ ปล่อยมันแล่น แล่นออกมาอีหล่า แล่นออกมา อ้าว แล่นออกมา แล่นออกมา <laughs> เอาออกมา มันบ่เคยแล่นในคอกใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ ลองมึง มันสิอยู่จั่งใด เอามา เอา นี่คือสิเอาหัวอาหาร ผสมกับข้าวสารกับไอ้อันนี้มาผสมให้มัน ใส่ละ ให้เป็ดเก่าอยู่ครับ มันเหลือนี่เทไว้ เทไว้ทั้งเครื่อง เอาวันใหม่ให้มัน นะครับ เดี๋ยวจะมีข้าวสาร นี่หัวอาหารครับ หัวอาหารไก่ หัวอาหารเป็ด เทผสมข้าวสารนี่แหละครับ ให้มัน เป็ดน้อยมันกินจังซี่นะครับ มันก็ใส่ลงนี่ เป็ดน้อยกับไก่น้อย นี่ครับ หัวอาหาร หมดแล้วข้าวเปลือกให้มัน ข้าวเปลือกเดี๋ยวไว้ทั้งเทิงให้ไก่ไปเคลียร์กินเอาครับ อันนี้ เดี๋ยวมันก็มากินมันเองหรอก วางไว้นี่ได้หลาเด้อ มากินนี่ ปล่อยมันเลียนลิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวครับ หาวมันตื่นเต้น อันนี้คือน้ำ น้ำเก่าเททิ้ง ใส่น้ำสะอาดสะอ้าน น้ำใหม่ไว้ เดี๋ยวมันมาหากินเองมันดอก ใส่ถังใหญ่บ่ได้หรอกครับ ไอ้ถังขาดๆแตกๆจังซี่ล่ะ มันจัง เป็ดน้อยไก่น้อยจังบ่ตาย คันใส่ถังสูงๆใหญ่ๆนี่ เป็ดน้อยไก่น้อยตกลงขึ้นบ่ได้ตายครับ ต้องใส่ถังแบบนี้ ซุมนี้สิเอาไปให้ไก่ ไก่น้อยทางพุ้น ใส่กับข้าวสาร กับข้าวอันนี้นิดนึง หัวอาหารลงหน่อยนึง นี่ครับ ให้แม่ไก่อยู่ทางพุ้น มันสิตอดบ่บุ บ่ตอดดอก มื้อแลงผมว่าสิมาจับมันออก ยามเว็นจับบ่ได้ เอา นี่ มา อันนี้คือหัวอาหารแล้วก็เทไว้ครับ เดี๋ยวมันก็มาเคลียร์กินของมัน อันนี้คือน้ำ น้ำเก่าเว้ย บ่ทันอันนี้ปานใด เติม น้ำยังใสอยู่ครับ เติมคุณ ตัวนี้คือ มุมด้านนี้สี่ตัวนี้แม่มันออกแล้ว แล้วก็ลูกมันอีกสามสี่ตัวนี่ออกไปคอกใหญ่แล้ว บ่กลับคืน ตัวนี้ผมจับออกไปแล้วมันเข้ามาคืน สี่ตัวนี้ มื้อแลงสิจับมันออกอีก ที่ไก่แม่นี่ว่าสิเอาออกคือกัน สิจ่งไว้แต่เป็ด นี่นะครับ ไปอีหล่าไป ไปกินทางพุ้น มันเคยออกจักเทื่อเนาะ มันแล่น มันอยู่ในคอกแคบๆครับ พุ้น เบิ่งมันตื่นเต้น มันแล่น <laughs> ไปกินข้าวแล้ว ใส่ละหัวอาหารมัน ขึ้นไป ตอนมันไป ไปกินหัวอาหาร น้ำอยู่ทางพุ้น ไป ไปเร็ว ตอนไป ตอนไป ไป ขึ้นไปกินหัวอาหาร ขึ้นไป เอานี่ เอา นี่ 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 มันกินมึง มันกินมา กินเลยหลาย กินเลย นี่นะครับ แล้วอีกบ่ออยู่ก็มี บ่อเราก็สิเอาขึ้นไปอนุบาลใส่กล่องที่ผมจับมันออกมาแหละ แล้วสองตัวอยู่ในหั้นมันน้อยอยู่ อีกจัก 2-3 มื้อจั่งสิเอาลงมา ให้มันแข็งแรงกว่านี้ อันนี้มันแข็งแรงแล้วครับ มันแล่นได้ โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดอันนี้ติดตามให้ได้เด้อครับเด้อ กดตบตะไคร้นำเนี่ย <laughs> ป๋าเขิ่งเซิ้งแซบครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ